เอ็นตัดหญ้าสั้น กดตัวล็อกเอ็นตัดหญ้าลงแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นดึงเอ็นตัดหญ้าออก ถ้าเอ็นตัดหญ้ายาว กดตัวล็อกเอ็นตัดหญ้าลงแล้วหมุนไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อเก็บเอ็นตัดหญ้า โดยหมุนเก็บให้ยาวพอดี เมื่อพอดีแล้วนำกระปุกเอ็นใส่เข้ากับหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมสอดล็อกหัวเกียร์ไว้ จากนั้นใช้ประแจบล็อก ขันน็อตยึดใบตัดหญ้าออก เอาน็อตออก เอาฝาครอบออก เอาตัวจับใบหรือประกับล่างออก เอาใบตัดหญ้าออก แล้วหมุนกระปุกเอ็นตัดหญ้าเข้า โดยการหมุนเข้า ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำประแจหกเหลี่ยมที่สอดล็อกหัวเกียร์ไว้ออก จากนั้นก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลย และสำหรับการปรับความยาวของเอ็นตัดหญ้าในระหว่างการใช้งาน หรือในระหว่างที่ตัดหญ้า ให้ทำการเร่งเครื่องตัดหญ้า แล้วกดกระปุกเอ็นลงกับพื้นเพื่อให้เอ็นตัดหญ้ายาวออก เมื่อเอ็นตัดหญ้ายาวออกพอดีแล้วก็สามารถทำการตัดหญ้า หรือนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานตามความต้องการได้เลย และสำหรับการเปลี่ยนหรือถอดกระปุกเอ็นตัดหญ้าออก ให้ใช้ประแจหกเหลี่ยมทำการสอดล็อกหัวเกียร์ไว้ จากนั้นหมุนกระปุกเอ็นตัดหญ้าออก โดยการหมุนออก ให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เอากระปุกเอ็นตัดหญ้าออก แล้วใส่ใบตัดหญ้า โดยใส่ให้แนบสนิทกับประกับบน ใส่ตัวจับใบ หรือประกับล่าง ใส่ฝาครอบ แล้วขันน็อตยึดใบตัดหญ้าเข้า โดยใช้ประแจบล็อกทำการขันเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำประแจหกเหลี่ยมที่สอดล็อกหัวเกียร์ไว้ออก จากนั้นก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปทำการตัดหญ้า หรือนำไปใช้งานตามความต้องการได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ